ต่อไปนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่ง
อ่า
นะครับเป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่า perfect มากๆเลยนะครับเป็นดารานะครับเป็นนางแบบเป็นนางเอกด้วย
อือหือ
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจก็ดีนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของครอบครัวก็ดีและก็ยังเป็นคนที่ดูแลสุขภาพของตัวเองดูแลรูปร่างของตัวเองได้ดีอย่างอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ดูแล รูปร่าง อืมค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็ตัดสินใจนะครับเข้ามาร่วมโปรเจกต์กับบริษัท Ultima Life แล้วนะครับอยากพบกับเขาหรือยังครับ อยากหรือยังครับ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณอ้อนเกวลินคอตแลนด์ครับ
ปรบมือดังๆเลยค่ะ
ส่งเสียงได้อีกนะครับส่งเสียงได้อีกไป โอ้โห
สวยมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ขึ้นบนเวทีนี่3 ปีมีนะคะ ส่วนใหญ่จะขึ้นร้องเพลงอย่างเดียวเปิดคอนเสิร์ตสักนิดนึงจะดีไหม <laughs> จำอ้อนได้ไหมคะ จำได้เนอะนะดู หน้าตานะคะเดินเดินวนเวียนอยู่หลายรอบแล้วนะคะก็พอจะเห็นค่าหน้าค่าตาว่าจะรุ่นเดียวกันอยู่ ในยุค 90 เยอะมากเลยนะคะ <laughs> อ้อนเกวลินคอตแลนด์นะคะเดี๋ยวอย่างนี้ละกันนะคะหลายๆคนอาจจะรู้จักบ้างนะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะอ้อนหายไปไหนบางคนอาจจะติดตามบ้างบางคนอาจจะแบบ รู้บ้างนะคะว่าทำอะไรอยู่แล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะเดี๋ยววันนี้เนาะมามีโอกาสนะคะมารื้อฟื้นกันสักนิดหนึ่งนะคะแล้วจะได้รู้ว่าวันนี้อ้อนมาอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลอันใด นะคะ ในอดีตนะคะงานเยอะมาก นะคะอ้อนอยู่ในวงการบันเทิงนะคะเริ่มต้นจากเล่นละครเลยนะคะเดินแบบร้องเพลงนะคะ น่าจะ8 ปีมี8 ปีที่เล่นละครนะไม่ต่ำกว่า60 เรื่องนะคะ ขาหูเลยเนาะ นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนที่เห็นอ้อนมานานเนี่ยนะคะอ้อนทำงานแต่เด็กเลยนะคะเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วทุกคนได้ยินชื่อเกวลินคอตแลนด์นี่ตอนอายุ16นะคะละครเรื่องแรกของอ้อนอ้อนหาเงินก้อนแรกให้กับคนในครอบครัวนะพ่อแม่นะคะก็คืออายุ16อยู่ในวงการบันเทิงอยู่เกือบ8 ปีสำหรับการเล่นละครและ8 ปีสำหรับการเป็นนักร้อง รวมๆแล้วน่าจะ20 ปี นะเป็นคนต้องบอกแบบนี้นะคะว่า อ้อนคิดถึงอาชีพเหมือนเป็นคู่ชีวิต เห็นด้วยกับอ้อนไหมคะถ้าคุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณเลือกคุณต้องรักมัน อ้อนเป็นคนหนึ่งค่ะที่อ้อนเลือกทำอะไรทำทีละอย่างเป็นคนแบบนี้ถ้าไม่ใช่ไม่จริงทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ทำนี่คืออ้อน เพราะฉะนั้นตอนที่อ้อนเล่นละครอ้อนเล่นอย่างเดียวร้องเพลงอ้อนไม่กลับไปเล่นละครนี่คือเหตุผลว่าตอนอ้อนร้องเพลงคุณไม่เห็นอ้อนเลย เพราะอ้อนไม่เล่นละครเพราะว่า คือถ้าไม่ชัดเจนในแนวไหนอะ อ้อนทำสุดชีวิตแล้วอ้อนก็รักมันเพราะนั้นคู่ชีวิตอ้อนคนแรกคือวงการบันเทิง หลังจากนั้น จับพลัดจับผลูค่ะไปเป็นผู้นำในธุรกิจเครือข่ายเฉยเลย มายังไงก็ไม่รู้อยู่ๆก็เข้าไป แต่บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คำตอบที่อ้อนได้คือ อ้อนไม่ได้เก่ง แต่อ้อนถูกสร้างมาเพื่อให้ได้สร้างคน <laughs> คือ ตอนเด็กๆคำตอบมัน pop up ค่ะเรียกคนในซอยในหมู่บ้านมาหมดเลยมาทำอะไรรู้ป่ะสอนหนังสือ อ้อนชอบเป็นครู ขโมยชอล์กที่โรงเรียนค่ะแล้วก็สอน เพราะนั้นอ้อนบอกเลยธุรกิจเครือข่ายมันคือการสอนน่ะ อ้อนก็เลยรักมันทำไปทำมาอยู่ไปอีกเกือบ10 ปีหยุด ทุกอย่างในวงการบันเทิง รายได้หลักล้านก็ได้กับเขาอยู่นะก็ได้อยู่ ก็สัมผัส7 หลักต่อเดือนได้อยู่ นี่คืออดีต เห็นแล้วก็นึกถึงเนาะ ทีมงานอ้อนนะคะทั้งหมด อ้อนขยายไปเกือบ20 ประเทศนั่งเครื่องบินไปคนเดียว12 ชั่วโมงไปนิวซีแลนด์ไปคนเดียวเพื่อ ไปคุยกับ downline ที่นั่นเอาไม่เอาไม่รู้แต่ฉันไป ตอนที่อ้อนทำเนาะ อินโดนีเซียมาเลเซียดูไบอาบูดาบีคือทั่วโลกค่ะเพราะว่าอ้อนอยู่บริษัท global อยู่บริษัท global เติบโตไป40 กว่าประเทศทั่วโลกอ้อนก็เลยทำไปทำมาหลงรักค่ะ หลงรักแล้วก็หยุดในวงการบันเทิงแล้วคุณไม่เห็นอ้อนอีกเลยแล้วอ้อนอยู่ในบริษัทนี้ค่ะอยู่เกือบ10 ปี มีอะไรอีก นี่คือทีมงานที่อ้อนไปถ่ายที่ สัตหีบนะคะ มีความรู้สึกว่า ยังมีความรู้สึกว่าฟังดีนะคะอะไรที่ทำให้อ้อนหยุด อันนี้คือขบวนรถ แห่ เจอรักแท้ในบริษัท ขบวนรถแห่ที่อ้อนมีงานแต่งงานเกิดขึ้นและขบวนรถที่คุณเห็นตรงนี้คือขบวนรถ downline ในทีมงานที่อ้อนสร้างทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต่ำกว่า20 คนที่ได้6 หลักต่อเดือน นะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมด อันนี้คือทีมอ้อนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบริษัทนะคะ เฉพาะทีมอ้อนไม่เกี่ยวกับบริษัทที่อ้อนทำจุดหลักของจุดตัดของอ้อนก็คือ พอแต่งงานกลายเป็นแม่ค่ะ เรื่องของเรื่องไม่มีอะไรเลย กลายเป็นแม่ แล้วมีความรู้สึกว่า อยู่บนสนามมานานแล้วอยากนั่งอยู่บนอัฒจันทร์บ้าง ในวันที่พอเวลามันผ่านไปแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับ คือถ้าเรายังอยู่ในลู่วิ่งที่เราวิ่งแข่งอยู่ตลอดเวลา เราก็จะไม่รู้สึกแต่วันหนึ่งที่มันหยุดวิ่งอ่ะต้องบอกก่อนว่า comfort zone มันเกิดขึ้นกับออน แล้วมีความรู้สึกว่าต้องบอกนะคะว่าใครที่อยู่ในเส้นทางนี้ ถ้าคุณไม่รักมันคุณจะอยู่ไม่นานค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณต้องอยู่เพื่อทุกคนและคุณต้องทำให้คนอื่น win คุณถึงจะ win ธุรกิจนี้ถ้าคุณเห็นแก่ตัวคุณจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นในวันที่อ้อนไม่พร้อม ในวันที่อ้อนตั้งท้องแล้วอ้อนต้องอยู่กับลูก แล้วอ้อนไม่ให้ใครเลี้ยงเลย คุณรู้ไหมว่าหยดสุดท้ายของอ้อนคือ 8 เดือน อ้อนยังนั่ง train อยู่บนเวทีนานถึง 5 ชั่วโมง ยังทำอยู่นะในวันสุดท้าย และเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เต็มที่ที่เราจะต้องเอาลูกเราไป แล้วก็ต้องเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเลี้ยงเอง แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากแขวนนวมแล้ว คู่ชีวิตของอ้อนคนที่สองนอกจากวงการบันเทิงคือธุรกิจเครือข่าย ที่จะไม่เปลี่ยนผัวนึกออกไหม <laughs> คือมีสองคนอะในชีวิตต้องบอกก่อนว่าพอเขาให้โจทย์ว่ามาพูดที่นี่อ้อนเลยมานั่งคิดที่ผ่านมาของอ้อนนะคะอ้อนมีคู่ชีวิตแค่สองคนเท่านั้นเองที่อ้อนรัก แล้วอ้อนก็อยู่นานไม่ได้เป็นคนคบแบบเผื่อเลือกคบทีละคนไม่นะจ๊ะ คือ <laughs> อยู่นาน คู่ชีวิตคนแรก คู่ชีวิตคนที่สองแล้วก็พูดกับตัวเองบอกตรงๆเลยนะคะว่า จะไม่ทำที่ไหนอีกแล้ว ขอแขวนนวม ขออยู่บนอัฒจันทร์ มีความรู้สึกอยากสงบ เอาจริงๆนะคะ ถ้าคุณรู้จักอ้อน ตอนที่อ้อนจะเดินขึ้นมา มีแต่คนคิดว่าอ้อนคงไม่ตื่นเต้น เพราะคุณคิดว่าอ้อนเป็นดารา ออกรายการออกอากาศ ไปพบปะผู้คนเป็นคนสาธารณะเป็นคนของประชาชน คิดว่าคงไม่ตื่นเต้น คุณคิดผิดค่ะ อ้อนเข้าห้องน้ำเป็น10 รอบแล้ววันนี้ <laughs> บอกเลยนะคะว่า ดาราก็คนค่ะ ดาราก็คน แล้วอ้อนก็มีความรู้สึกว่าเอาจริงๆ nature อ้อนเลยนะคะ อ้อนไม่ชอบคุยกับคน แล้วอ้อนก็ อยากอยู่ในคือต้องบอกก่อนว่า พอหลังจากที่เราตัดสินใจหยุดอะค่ะ อ้อนอยู่ในโลกออนไลน์หมดเลย ตอนนี้มีอาชีพประมาณ 5-6 อาชีพ อ้อนทำแบรนด์ของอ้อนเองมีดาราสปานะคะ เยี่ยมชมได้และตอนนี้นะคะ กลับมาทำในความฝันของตัวเองก็คือ ใครจะถ่ายรูปกับอ้อนวันนี้ไม่กด Subscribe อ้อนเกวลิน Official เพลงใหม่อ้อนอยู่ในนี้ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ นี่คือผลงานใหม่อ้อนมีไลฟ์แบรนด์เนมทำในสิ่งที่รัก อ้อนบอกเลยนะคะ อ้อนคุยกับสามีค่ะ ที่อยู่ในบริษัทเดียวกัน อ้อนบอกว่าตอนนี้อ้อน 40 แล้ว 20 ปีที่เหลือขออยู่กับงานที่รัก อยู่กับคนที่รัก ขออยู่กับสิ่งที่อยากทำทั้งหมดอ้อนทำที่บ้านอยู่กับลูกทั้งหมดเลย ไม่มีหน้าร้าน เหตุผลที่อ้อนหยุดเครือข่ายเดิมเพราะไม่สนับสนุนการทำออนไลน์ อ้อนอยากอยู่กับลูกแล้วอ้อนอยากหาเงิน แต่เขาไม่สนับสนุน มันได้เหรอออนไลน์ตอนนี้ไม่ขายของมีแต่คนแย่งกันไลฟ์ขายของอะตอนนี้ มันได้เหรอคะถ้าจะทำแบบเดิมๆมันไม่ได้ยุคมันเปลี่ยน disruption มันเข้ามาค่ะ ถ้าคุณไม่พัฒนาบอกเลยนะคะสินค้าเขาเยี่ยมยอดมากบอกตรงนะในวันที่ตัดสินใจเข้ามาที่นี่นะคะแล้วถามใจตัวเองค่ะไฟดีนะคะถ้าอ้อนไม่ทำคืออ้อนไม่ทำถ้าอ้อนทำคืออ้อนทำ เพราะมันคือจิตวิญญาณอ้อนทั้งชีวิต อ้อนต้องตอบคำถามและทะเลาะกับตัวเองให้จบว่าทำไมอ้อนถึงทำ เพราะนั้นคำตอบ ทำไมถึงทำ โจทย์ในวันนี้บอกตรงๆนะคะถ้ามาด้วยเงินอ้อนไม่มาค่ะเพราะอะไรคะ เพราะอยู่ที่อื่นก็ได้เงินเหมือนกันแต่ถามว่าถ้ามาเราไม่ได้เงินทำไหม ก็ไม่ทำ แต่ไม่ได้มาเพราะเงินนะ แต่ถ้าไม่ได้เงินไม่ทำเอาจริงๆเลยนะคะฟังดีๆนะ ทุกคนในห้องนี้คุณอาจจะมาด้วยเงิน และคุณอาจจะเห็นว่ามันหอมหวน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เงินนานจากที่นี่คือคุณต้องรักเขาค่ะ20 ปีที่เหลือของอ้อนในวันนี้อ้อนบอกคุณไปแล้ว อ้อนไลฟ์แบรนด์เนมครั้งหนึ่งคืนเดียวสะพัดไม่ต่ำกว่า 500,000 ต่อหนึ่งครั้ง ในนี้ไม่มีสรรพากรเนาะสปาอ้อนทำเองอ้อนมีความสุขมาก เสื้อผ้าทุกวันนี้นะคะบอกตรงๆโพสต์ใน Facebook มีแต่คนจะซื้อสิ่งที่อ้อนใส่ เจ้าของแบรนด์อ้อนมีผลิตภัณฑ์เสริมความงามในส่วนตัวด้วยบอกตรงๆว่าไม่ได้ขัดสนค่ะอยากสงบ ไม่อยากคุยกับคน แล้วก็อยากอยู่บ้านเลี้ยงลูกหาเงินได้อยู่ที่บ้านนี่คือโจทย์หลังจากนี้อีก20 ปีของอ้อน แล้วทำไมทำ ไม่ใช่แค่เงิน เพราะถ้ามันหมายถึง ทั้งชีวิต มันคือจิตวิญญาณ อ้อนเห็นวิสัยทัศน์ของอัลติมา อ้อนเห็นจิตวิญญาณของเขา อ้อนเห็นคุณไนซ์อ้อนเห็น คุณธนัท อ้อนเห็นสิ่งที่อัลติมาสร้างให้คนไทยฟังดีนะคะอัลติมาจะทำให้คนไทยรอด เวลาออกไปคุยกับคนแล้วเขาถาม ไบนารี่เหรอ ขายตรงหรือเปล่า คำพูดอะไรก็ตามที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่มีคุณค่า คุณอย่าไปซื้อมันค่ะ เพราะ คุณมีจิตวิญญาณที่สุดยอดอยู่ที่นี่ อ้อนตอบว่าไงทราบไหมคะตบมือได้อะ ยังมีอีกหลายช็อตไม่ต้องรีบตบทีเดียว อ้อนตอบว่าไงรู้ป่ะ อ้อนบอกว่า คือเขากำลังคือวันนี้อ้อนต้องบอกว่าลูกค้ากับคุณคุณกับเขาคือมนุษย์ทุกคนชอบสิ่งเดียวกันและโดยเฉพาะประเทศไทยเครือข่ายมันแย่มาก สิ่งที่คุณจะอยู่แล้วคุณจะสนุก วันนี้สิ่งหนึ่งที่อ้อนเข้ามาจอยเลยนะคะ อ้อนซื้อจิตวิญญาณของเจ้าของค่ะ เพราะ ถ้าวันนี้จิตวิญญาณบอกตรงนะ AI ไม่ต้องทำก็ได้ Product Talk ไม่ต้องทำก็ได้แค่ทำแผนการตลาดยุติธรรมลงทุนน้อยๆในเศรษฐกิจตอนนี้คือแค่นี้ก็สุดยอดแล้วมันจะทำให้คนไทยรอดแล้วเงินมันจะสะพัดอยู่ในโรงงาน DOD มันจะสะพัดอยู่ในกลุ่มพวกเราแค่นี้ก็สุดยอดแล้วจะทำอะไรนักหนาพรีเซนเตอร์ไม่ต้องจ้างหรอก เอาจริงๆมา5คนก็พอแล้วจะเอาอีก5คนไม่ต้องหรอกเขาทำขนาดนี้คุณยังไม่ทำหรอ เพราะฉะนั้นวันนี้อ้อนเห็นจิตวิญญาณของเขาถ้าวันนี้สิ่งที่อัลติมากำลังจะทำให้คนไทยทั้งประเทศและคนไทยทั่วโลกรอด สิ่งที่อ้อนเป็นศักยภาพและชื่อเสียงที่ยังมีอยู่ถ้ามันผ่านจากตัวอ้อนแล้วทำให้ทุกคนรอดอ้อนทำค่ะ มันมากกว่าเงินเพราะถ้าคุณชอบอ้อนคุณเชื่ออ้อนคุณถ่ายรูปกับอ้อนแล้วคุณเอาไปค้าขายถ้ามันทำให้คุณรอดคุณทำค่ะ อ้อนเอาถ้าอย่างนี้อ้อนสนุกถ้าเอาถ้าอย่างนี้อ้อนสนุก แต่ถ้าทำให้ตัวเองรอดอ้อนไม่ทำเพราะอ้อนทำอย่างอื่นอ้อนก็ได้เงิน อ้อนเริ่มนึกถึง downline เก่าอ้อน อ้อนยังมีความรู้สึกว่าอ้อนยังช่วยได้ไม่หมด คนที่เขาลาออกอ่ะ ที่เขาเป็นหนี้เป็นสินอ่ะอ้อนยังนึกถึงเขาแต่ว่าเครื่องมือเก่ายานพาหนะเก่ามันทำให้เขาไม่ถึงจุดมุ่งหมายก็แค่เปลี่ยนยานพาหนะ ถ้าคิดถึงตัวเอง อ้อนไม่สนุก อยากให้คนอื่นรอด อยากให้คนไทยรอด และถ้าบริษัทที่มีจิตวิญญาณและมีฐานจิตใจที่เยี่ยมยอดแบบนี้ผ่านกระบอกเสียงจากหน้าตาอ้อนและการเป็นของอ้อนและทำให้คนทั่วประเทศรอดอ้อนทำ อย่างนี้สนุก อย่างนี้น่าทำ บอกตรงๆนึกในใจเวลาจะออกไปคุยกับคน ฟังดีนะคะใครที่ยังไม่เชื่อมั่น สำหรับอ้อนก่อนที่อ้อนจะทำ อ้อนหาสิ่งที่อ้อนรักในนี้อยู่เกือบ2 เดือน ถ้าอ้อนหาไม่เจอ อ้อนไม่ฝากชีวิตแล้วอ้อนไม่แลกด้วยจิตวิญญาณ ใครก็ตามที่มันกำลัง เขาดีกว่าที่เขากำลัง <laughs> ลดคุณค่าอัลติมา ลดคุณค่ากับสิ่งที่คุณเลือก ลดคุณค่าอาชีพใหม่ ลดคุณค่ายานพาหนะลำใหม่ คุณอย่าปล่อยให้เขาอยู่ในความคิดเดิมๆคิดแบบอ้อน เอาไม่เอาไม่รู้กูสนุกนึกในใจกูสนุกกูไปโชว์ของกูจะเล่นมายากลให้มึงดูมึงมานี่ AR สแกนได้โชว์ได้สนุกจบแล้วมึงจะเอาไม่รู้กูได้อวดจบ <laughs> เอาจริงๆเพราะอะไรคะ เพราะ เรื่องพวกนี้ บอกตรงๆต่อให้มีของดีถ้าธรรมะไม่จัดสรรน่ะเขาก็ไม่เห็น เขาก็ไม่แลก ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เลือกคนได้เสมอค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้สึกว่าวันนี้คุณยังไม่ believe คุณยังไม่เชื่อคุณยังกลัวคุณยังไม่มั่นใจว่าคุณจะไปในแบบไหนคุณเป็นตัวของคุณเองสร้างปรากฏการณ์ในเฟซของคุณ แล้วอย่าให้คนใครก็ตามที่รู้จักไม่มากพอลดคุณค่าในตัวคุณค่ะคุณชูความเด่นของอัลติมาขึ้นมาจิตวิญญาณของบริษัทค่ะเขาทำให้ถึงขนาดนี้ จริงๆเขาไม่ต้องทำก็ได้ ถามค่ะว่าเขาต้องทำไหมเขาไม่ต้องทำเพราะทุกวันนี้เขาก็รอด เจ้าของบอกกับอ้อนว่าพันล้านเคยทำได้อยากทำหมื่นล้านและอยากให้คนไทยรอด นี่คือ นี่คือสิ่งที่สุดยอด สำหรับอ้อนนะคะ ต้องบอกว่า อ้อนชัดเจนมากอ้อนประกาศลง Facebook ใครรู้จักพี่ให้อ่านไว้ใจพี่ไหมเชื่อมือพี่เปล่าในชีวิตไม่เคยทำอะไรไม่จริงทำจริงทำนานคบก็คบทีละคนโปรเจกต์ใหม่ที่พี่ประกาศไปไม่ใหญ่ ทำไม่ใหญ่ ถ้าทำเล็กไม่ทำรอดูล็อต2ปลใครสงสัยไม่แน่ใจคุยกับพี่ inbox บอกเบอร์ชัดเจน เห็นคุณค่าค่ะบางคนเป็นไงคะแอบทำไม ไม่กล้าโพสต์ไม่กล้าโพสต์ไม่กล้าโพสต์ทำไมก็เพราะคุณแบบนี้ไงเงินมันเลยไม่วิ่งหาไง คุณต้องชัดเจนคุณไม่ชัดเจนคุณไม่รักอาชีพคุณอาชีพไม่ตอบแทนให้ผลลัพธ์คุณเช่นกัน คุณต้องรับอาชีพคุณและทำให้คนที่มัน เคยคิดลบๆคิดไม่ดีเคยไปเจอบริษัทแย่ๆมาเคยลงทุนเคยไม่ประสบความสำเร็จคุณพวกเราทั้งห้องทั้งหมดจบงานนี้ไปออกไปชุบชีวิตไปเปลี่ยน mindset และปลุกความฝันของพวกเขาเพราะเขาเคยเป็นคนที่มีความฝัน ไปให้เขาเห็นว่าถ้าวันนี้ ลงทุนน้อยกว่าไวกว่า ง่ายกว่าและได้มากกว่าเอาไหม มันคืออะไรไม่รู้มันคือ binary เหรอมันจะเป็นอะไรไม่รู้น้องจะเรียกว่าอะไรก็ตาม พี่เรียกมันว่าไฮบริดเอาให้ถูกจริตแล้วได้ผลลัพธ์ร่วมกันเอาไหม ใครจริตแบบไหนอยากจะทำบริษัทนี้คือเอื้อให้คุณทำทั้งหมดชอบขายขาย ชอบทำให้สงสัยทำ ชอบออนไลน์ทำชอบคุยกับคนทำแบบไหนก็ได้ที่มันถูกจริตแล้วเราได้ผลลัพธ์ร่วมกันค่ะ นี่คือระบบไฮบริดที่วันนี้คนไทยจะสะพรึงแล้วอึ้งไปทั่วกาลนานเทิน อยากจะบอกใครอยากฟังข่าวดีหรือยัง ต้องบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่อัลติมาจะทำไม่ว่าจะเป็น AI ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่าง Product Talk ก็ทำ AR Scan ก็ทำไอ้นั่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำเชื่อว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะคุณธนัทคงจะเอาตัว AI มาเดินอยู่ข้างๆเรา คงจะดูดออกมาจากไลน์แล้วก็มาเดินอยู่ข้างๆเขาคือแบบต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณอยู่ภายใต้บริษัทวิสัยทัศน์ของเจ้าของและผู้บริหารทั้งหมดอยู่ภายใต้ การพัฒนาไม่หยุดนิ่งคุณจะกลายเป็น number one ในประเทศไทย สุดท้ายก่อนจะประกาศข่าวดีขอพวกเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ อัลติมาผู้บริหารระดับสูงทั้งหมดที่นั่งอยู่ฝั่งนี้ทุกคนเลย ความกล้าหาญนะความกล้าหาญของผู้นำของพวกเราที่วันนี้คิดถึงผู้อื่นก่อนคิดถึงตัวเองนี่คือผู้นำค่ะและพร้อมที่จะสร้างค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าขออนุญาต acknowledge นะคะเพราะเป็นรุ่นพี่ในธุรกิจที่อ้อน แอบปลื้มมากๆเขาปบพอเสียงปรบมือกับคุณเดี่ยวกับพี่สุไลมานด้วยนะคะ สองคนเลยนะ แล้วก็ผู้นำที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยทุกๆคนเลยที่อยู่ที่นี่เขาพร้อมที่จะทำให้คุณ มีชีวิตใหม่ เพราะนั้นเอาพลังตรงนี้เอาวิสัยทัศน์ตรงนี้และเอาจิตวิญญาณของอัลติมาที่จะทำให้คนไทยรอดและพวกเราต้องรอด ทั้งหมด สิ่งที่จะทำให้พวกเราและคนไทยรอดหลังจากนี้คือ Academy ค่ะ เรากำลังจะมีข่าวดี นอกจากสิ่งที่บริษัทกำลังจะสร้างให้นี่คือสิ่งที่เราจะสร้างร่วมกัน ออนบอกแล้วใช่ไหมว่าออนทำหลายอย่างมากและหนึ่งในนั้นคือเจ้าของแบรนด์ วันนี้ คำพูดหนึ่งของเจ้าของค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆเป็นคำพูดที่เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรเลยแต่มันอยู่ในใจออนตลอดเวลา พี่มีศักยภาพพี่เก็บไว้ทำไม มัน มีความรู้สึก ตอนแรกนะ ตื่นเต้นมากไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้ ลงยากแล้ว เวลาน่าจะหมดแล้วนะคะคุณบิ๊ก ข่าวดีก็คือ อ้อนจะเอาความรู้ของอ้อนนะคะ ที่มีทั้งหมดนะคะร่วมกับผู้นำ นะคะแล้วก็ back office ทั้งหมดเลยนะคะสร้าง Academy ไฟดีนะคะ Academy ของเราจะรับลงทะเบียนวันนี้เป็นวันแรกคุณคือผู้โชคดี Academy นี้ชื่อว่า Formula S Set หุ่นฝันปั้นหุ่นจริงค่ะ จะรับสมัครช้างน้ำทั่วประเทศไทยค่ะ ให้เวลาสำรวจตัวเองว่าตัวเองมีคุณสมบัตินั้นไหมก้มลงไปค่ะพ้นพุงหรือเปล่า ก้มลงไปมองค่ะขาตัวเองค่ะพ้นพุงไหมจ๊ะ ถ้ามาคนเดียวถามเพื่อนข้างๆ ฉันใช่ไหม นี่คือผลลัพธ์ที่อ้อนทำบอกเลยนะคะนี่คือสิ่งที่คันไม้คันมือมากแล้วอยากให้เกิดขึ้นค่ะ ผู้หญิงคนนี้น้ำหนัก89เดือนเดียวหายไป14โล3เดือนหายไป25โลแล้วมาจากการดื้อยา โยโย่ เซ็ต หุ่นฝันปั้นหุ่นจริงไม่ใช่แค่ผอมแต่คือของแถมของสุขภาพดีนะคะ ผอม คือของแถมค่ะเพราะ Academy นี้จะได้หุ่นที่เปลี่ยนไป เป็นของแถมเราตรวจแม้กระทั่งเลือดคุณ และนี่คือผลลัพธ์ที่อ้อนทำทั้งหมดแลบเลือดเปลี่ยนคุณถ่าย before after กันไว้เลยค่ะ1เดือน ไฟดีนะ ถ้าวันนี้เราเปลี่ยน แบบนี้ได้5คนจากคนที่คุณไปเอามาเพื่อเปลี่ยน เกิดอะไรขึ้นในองค์กรคุณ ถ้า5คนของคุณเปลี่ยน รวยสิคะ ถูกไม่ถูก รวยสิคะและบอกเลยนะคะคนนี้คือป้อมค่ะ คือน้องที่เพิ่งวางสายคุยกันเมื่อวานนี้บอกป้อมพี่อ้อนขอรูปหน่อยและตอนนี้ผลลัพธ์เธอเป็นยังไงผ่านไปแล้ว1ปี บอกเลยนะคะไม่ใช่แค่ป้อม คนเดียว ความรู้ที่อัลติมาจะส่งต่อให้ก็คือคุณไม่ได้รอดแค่คนเดียวแต่รอดชั่วโคตละทั้งตระกูลเลยเพราะความรู้นี้มันจะเปลี่ยนไปที่ต้นต่อกระบวนการเผาผลาญของคุณที่มันพังไปทั้งชีวิต มันจะกลับมาอีกครั้งค่ะ เราไปแก้ที่ต้นตอไม่ใช่โปรแกรมลดสัดส่วนและลดน้ำหนักที่คุณเคยเจอมาในประเทศไทย บอกเลยสามีหายไปเหมือนกันจากคนเดียวรอดภรรยาผอมลงลูกชายอายุ11 ปีนะคะน้ำหนัก80กว่าโล ไฟดีนะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าวันนี้โรคอ้วนเกิดขึ้นในคนไทยแล้วคนที่เป็นคือหัวหน้าครอบครัว โรคชุดมาหมดเลยค่ะ NCD มาหมดเลยค่ะเบาหวานมาพร้อมน้ำหนักค่ะ ไขมันหลอดเลือดหมดเลยค่ะเพราะนั้น Academy ของเราจะเปิดลงทะเบียนในวันนี้และที่สำคัญไม่ใช่แค่ผอมสุขภาพดีกลับไปคุณยังได้เงินรางวัลสูงสุดด้วยอยากฟังข่าวดีไหม อยากฟังไหมคะ เพราะฉะนั้นตลาดมหาศาลเลยนะคะตลาดลดน้ำหนักมหาศาลเลยและเราจะเป็นแบรนด์แรกที่สร้างผลลัพธ์แบบนี้ไปให้อึกกระทึกในประเทศไทยเลยค่ะสำหรับอ้อนในวันนี้ขอให้ทุกคนได้ผลลัพธ์ร่วมกันและเดี๋ยวฟังข่าวดีนะคะขอบคุณค่ะ